ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ก็เป็นไปตามสัญญาใน Facebook นะคะ ว่าเราจะแต่งหน้าสงกรานต์กันนะคะ ซึ่งไม่ได้ทำมา 5 ปีแล้วนะคะ 5 ปีด้วยกัน ก็พยายามเลือกเครื่องสำอางนะคะ ที่คิดว่ามันจะกันน้ำพอสมควร คือต้องบอกก่อนนะ เราไม่สามารถใช้แบบ full coverage ได้นะ รองพื้นหรืออะไรอย่างนั้นนะ เพราะว่าเราเป็นคนหน้าแห้ง ต้องดูที่ผิวของเราด้วย แต่เราก็ทดสอบแล้วประมาณหนึ่งว่ารองพื้นที่เราเลือกมานั้นใสเนี่ยนะคะ เป็นรองพื้นที่กันน้ำแน่นอนนะคะ แล้วก็ไปดูช่องอื่นๆมาแล้วบ้าง ก็เฮ้ย มันก็กันน้ำจริงนะคะ ไปเราไปแต่งหน้าสงกรานต์แบบกันน้ำกันดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะ สงกรานต์ถ้าใครเล่นเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอะ ตอนแบบกลางวันก็ต้องใช้กันแดด หรือว่าตอนกลางคืนก็ควรจะใช้เหมือนกันนะ อันนี้คือ Clear Nose ค่ะกันแดด Booster นะคะ ที่เรารีวิวกันไปแล้วก็หลายคนก็รู้จักเป็นอย่างดีนะคะ สาเหตุที่ใช้ตัวนี้เพราะอะไรเขาบอกว่ากันน้ำนะคะ SPF 50 PA 4 บวกด้วยกันนะคะ ก็ จะใช้น้องเข้าไปเลย โอ้ยไหลโจ๊กๆเลยจ้า เพิ่งอาบน้ำเสร็จผมยังไม่แห้งเลยจ้ะ มาคลิปก่อนนะ ก็ทาลงไปเลยนะคะ ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ คนอื่นอาจจะเขาเรียกว่ายังไงดีแบบว่ารีวิวคลิปแบบแต่งตัวสวยๆดิฉันไปเลือกเสื้อลายดอกมานะคะรู้สึกว่าเทศกาลสงกรานต์แก เราไม่อยากเป็นกีกี้นั้นเป็นสกอยเราอยากแบบเป็นแบบความแบบ colorful สีสวยๆอะไรอย่างงี้คือ Clear Nose เนี่ยเขาดีอยู่แล้วนะคะ มันแบบว่าค่อนข้างที่จะบางเบาแล้วก็ซึมง่ายซึมไวผิวแห้ง ผิวมันสามารถใช้ได้ เหมือนกันนะจ๊ะ หลังจากลงกันแดดเรียบร้อยเราจะมาต่อกันที่รองพื้นเลือกใช้เป็นsola นั่นเองค่ะ Foundation Primer ตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นรองพื้นสูตรน้ำแล้วก็ติดทน 18 ชั่วโมงนะคะปามใช้เป็นเบอร์ 20 นะคะ ตัวนี้ปามรู้สึกว่ามันจะมีความติดอมชมพูไปนะคะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะบางเบาแต่ปกปิดนะคะ มันจะขออนุญาตใช้มือไปเลย เพราะรู้สึกว่าเราต้องการความติดทนกันน้ำ แล้วก็จะแนบไปกับผิวเราตลอดแบบทั้งวัน คือเนื่องจากว่าเราไม่ได้เล่นสงกรานต์มา 20 ปีแล้ว ปามเล่นสงกรานต์น่าจะ ล่าสุดคืออายุ 10 ขวบ ประมาณ 10 ขวบ 7 ขวบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นานมากเป็นความทรงจำที่เลือนลางเป็นความทรงจำที่ ไม่ได้สนุกอะไรเลยอะไรเงี้ย เทศกาลสงกรานต์สำหรับปาไม่ได้สนุกเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเปียก มันเหนอะมันร้อนด้วยอะไรเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยมันร้อนแต่ว่าสาดมามันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะเย็นขึ้นอะไรเงี้ยแต่สมัยนี้คือมันร้อนมากแก เนี่ยใช้นิ้วนะคะ มันก็จะยิ่งเหมือนแนบลงไปกับผิวที่มันไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันปกปิดดีมากเลยจ้าแล้วเราก็ไปดูช่องหลายๆช่องเขาก็เลือกรองพื้นตัวนี้เป็นเหมือนแบบที่มันจะกันน้ำนะคะ คือปามรู้สึกว่า ไม่แนะนำให้ใช้พวกฟองน้ำในการเกลี่ยอะไรเงี้ยใช้มือดีกว่า แล้วก็ลงไปในปริมาณที่เยอะขึ้นกว่าปกติ แล้วก็ค่อยใช้มือใช้นิ้วของเราเนี่ยค่อยๆแถบๆเกลี่ยๆไปนะคะ ให้มันทั่วหน้า ต่อมาค่ะปามจะใช้เป็นลิปสติกในการลงแก้ม แต่คือปามอ่ะไม่มี tint เลยในกลุ่นะคะ น่าจะอยู่ที่บ้านที่ระยองก็เลยใช้เป็น Airy Rouge Matte Tint ของเมลินดาแทนนะคะ ซึ่งอันนี้คือเบอร์อะไรเอ่ยเบอร์ 2069เบอร์ 7 ค่ะ Strawberry Sunlight นะคะ น่าจะเป็นแดงอมส้มนะคะ มันจะแบบ ปาดลงไปเลย สงกรานต์อะเธอ มันต้อง tint เท่านั้น ที่มันจะเอาอยู่อะหลายๆช่องอาจจะเหมือนแบบลงนิดเดียวลงเบาๆไม่ค่ะ รู้สึกว่าแก้มเนี่ย มันต้องอยู่ติดทนเราแบบโดนสาดน้ำแล้วแบบ แก้มยังสุกปลั่งดังมะเขือเทศฉันลงไปเลยลงไปเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะลงแป้งเซตแป้งอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ลงไปเลย สีนี้น่ารักเป็นสีแบบแดงอมส้มมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยเครื่องสำอางที่ปามเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างหาง่าย แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะคะ ปาล์มอะไม่มีแป้งแบบ แป้งที่มันกันน้ำขนาดนั้นกันน้ำกันเหงื่อเพราะว่าในส่วนตัวเราเป็นคนผิวแห้ง ระหว่างวันเราจะใช้แค่แป้งฝุ่น แต่ว่าปาล์มมีตัวนี้นะคะ Sivanna Color แป้งหอยเนี่ยในตำนานที่ปาล์มเคยรีวิวไป ทุกคนน่าจะจำได้เป็นเบอร์ 2 นะคะ อันนี้เป็นตลับที่ไม่รู้หมดอายุหรือยัง อยู่กับปาล์มมานานแล้วก็ปาล์มน่าจะใช้ตอนนั้นที่ผิวมันอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นตลับที่ 3 ซึ่งตลับหนึ่งอ่ะมันมีขนาดถึง 20 กรัม แล้วปาล์มใช้เป็นตลับที่ 3 อ่ะ เธอว่ามันจะแบบขนาดนั้นไหม แล้วก็เลย เอาตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า มั่นใจว่ามันน่าจะมีความแบบติดทน อยู่ แป้งศิวนาอะไรอย่างเงี้ย แต่เนื่องจากว่าอะอีฟว่าเราเป็นคนผิวแห้ง เราจะลงแค่เฉพาะหน้าแก้มนะคะทุกคน เราลงหมดทั้งหน้าไม่ได้เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ matte มากๆ แล้วก็แบบเป็นงานแบบ full coverage หน่อยนึงนะคะ ฉะนั้นต้องมาดูที่หน้าเราอีกทีโอเคทำคลิปทำให้ได้ว่าสงกรานต์แต่ว่าแก ผิวฉันแห้งอ่ะฉันไม่สามารถลงทั้งหน้าให้แกได้แกเข้าใจใช่ปะ ก็จะใช้กับพับชิเซโดนะคะที่ ตามมาตั้งแต่สมัยพี่โมเมพาเพลินที่เขาใช้เลย มาที่งานตาปาล์มก็จะใช้ base เป็นลิปสติกค่ะ อันนี้เป็น Airy Rouge Matte Tint เหมือนกันนะคะ เป็นเบอร์ อะไรเอ่ย เป็นเบอร์ 03 Paris Pink นะคะ มันจะบอกออกแนวแบบนูดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า ไม่มี eye primer อะ เพราะปาไม่มี eye primer มันก็เลยต้องใช้ลิปสติกนะคะ หรือว่า lip tint อะไรเงี้ยมาลงที่ ตาก่อนเนาะแล้วค่อยใช้อายแชโดว์จริงๆ ถ้าใครมีอายแชโดว์เนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ไปเลยก็ได้นะคะ เป็น base ไปก่อนอย่างอายแชโดว์เนื้อครีมที่เห็นก็จะมีของ น้องฉัตรอะนะคะ ที่มันกระปุกอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบ Merrezca ก็ได้นะอะไรเงี้ยถ้าใครชอบแบบวิ้งๆอะไรเงี้ย อันนี้ลงไปก่อนเนาะคือสาเหตุที่เลือกเป็น Paris Pink เพราะว่ามันจะเป็นโทนนูดนะคะ ซึ่งมันจะแบบ ไม่ได้ดูโดดเด่นจนเกินไป ไม่ได้ดูเด้งขนาดนั้น แล้วก็จะทำให้เปลือกตาเรามีความติดทน ขึ้นนะคะ จริงๆลุคเนี้ยนะ ลงแค่ไอตัวลิปสติกที่ตาเนี่ย ก็แบบใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วเนาะ แต่เนื่องจากวันสงกรานต์อะอายแชโดว์บัมเลือกใช้เป็น IX Chic ของ ODBO ตัวนี้นะคะ เบอร์ 02 เนาะ เพราะมันจะมีอายแชโดว์4สีแล้วก็ปัดแก้มนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะแบบไม่ได้ลุค โอว้าวอะไรมากมาย ก็จะใช้สีเนื้อนี้นะคะ เพื่อทับ ตัวลิปสติกที่เราลงไปนะคะ แล้วก็ มาลงที่โคนขนตาล่างด้วยนะจ๊ะ นี่ยังไม่ทันไปไหนเลยนะดิฉันเหงื่อแตกร้อนมาก แล้วก็สีเข้มน้ำตาลนะคะ ลงแบบไม่เยอะก็แล้วกันนะคะ ลงพอแบบ ให้มันมีแบบสีขึ้นมาแต่เอาจริงๆอ่ะพวกฝุ่นเนี่ย เดี๋ยวก็หายพอโดนสาดน้ำเราแต่งไปก่อนก็แล้วกันนะปาล์มขอมาปัดแก้มก่อนดีกว่านะคะ มันใช้อันนี้แหละในการปัดแก้มแล้วก็ จะปัด เยอะอยู่เหมือนกันนะ เพื่อให้มันสีมันแบบ ติดทน จริงๆเรามี tint ไปแล้ว แต่พอเราลงแป้งผสมรองพื้นของsivannaอย่างเงี้ย มันก็หายไปเยอะเนาะชอบอันนี้เพราะว่าสีมันเบา แล้วก็คือมันเหมือนแบบบิวเพิ่มไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย มันไม่ได้แบบหนักแต่ว่ามันมีความติดทนนะคะสำหรับ ODBO เนาะอายไลเนอร์ในวันนี้ค่ะบัมเลือกเป็น Brow It ค่ะ Ultra Fine Eyeliner นะคะ อันนี้ มันเล็กมากแล้วก็เขียนง่าย จะวิงหรือไม่วิงก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนแต่บัมจะเขียนตั้งแต่กึ่งกลางตานะคะ ไปจนถึงปลายหางตาเท่านั้นเองจะไม่เข้ามาด้านในนะคะ คือ Brow It เนี่ยเขาบอกว่ามันกันน้ำเนาะ แต่เราพูดตรงๆว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าจะกันน้ำขนาดไหน เขียนคิ้วกันเถิด เราจะใช้เป็น Merrezca ค่ะ Merrezca HD Perfect Brow ตัวนี้มันเขียนง่ายแล้วก็สำหรับตัวปามันอยู่ติดทนนะ กลับมาที่ตัว Brow It นะคะ คิ้วอ่ะมันจะวาดไปเลย ให้มันแบบ เข้ม เพราะอะไรอ่ะ เพราะเราต้องเจอ น้ำแก ถ้าเราไม่ใช้อายไลเนอร์ในการวาดอ่ะ หรือว่าเจลคิ้ว แกคิดว่าคิ้วเราจะอยู่ขนาดนั้นไหม เดี๋ยวนี้มันยังมีไอ้ที่แบบเป็นเจลสักคิ้วอยู่ป่ะ อันนั้นน่ะ ติดทนดีนะ แต่ต้องเลือกแบรนด์ดีๆ เพราะว่าบางแบรนด์ ถ้าเป็นแบรนด์จีนก็ไม่ได้ติดทนขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะคะ มาถึงตามาสคาร่าบ้างนะคะ มาสคาร่า ปาล์ม คิดว่า2ตัวนี้แม่งอยู่ติดทน แน่นอน แน่นอนกันละนานเทิน เพราะว่าเมื่อวานลอง แต่จริงๆเป็นตัวที่ปามใช้อยู่แล้วนะคะ แล้วแบบ ลองเอาน้ำผ่านหน้า โอ้ยไม่ออกเลยจ้ะ แค่น้ำผ่านหน้านะ ถ้าเกิดว่าขยี้อะไรเงี้ยมันก็ออกเนาะ แต่ว่ากว่าจะออกก็นาน 2ตัวที่พูดถึงคือตัวแรกค่ะ Hololive Sunset City เป็น My Favorite of the Year โคตรดี และ Maybelline Hyper Curl อันนี้กันน้ำสุด อันนี้ก็กันน้ำสุด กันน้ำแบบ โอ้ย ไม่รู้จะกันน้ำอะไรกันขนาดนั้น เริ่มต้นที่ Sunset City ของ Hololive ก่อนนะคะ มัน ค่อนข้างที่จะ ให้ขนตาที่มันเห็นปะ มีความยาวออกมา เรียงเส้นดีมาก ความรู้สึกว่าดีกว่า Hyper Curl แต่ Hyper Curl อ่ะมันจะให้ความแบบเหมือนงอนและติดทนกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าตัว Hololive เนี่ยมันจะหาซื้อได้จากไหนนะ Shopee ก็ลองดูแล้วกันว่าขนตามันยาวขึ้นมาเลยสำหรับ Hololive นะคะ เราก็จะมาใช้ Maybelline อัดเข้าไปอีกเข้าไป เนี่ยพอมี Hyper Curl ของ Maybelline ขนตาดูฟูขึ้นมาก็คือไอตัว Hololive ช่วยให้มันเรียงเส้นนะคะ แต่ว่าตัว Hyper Curl มันงัดขึ้นมาเพื่อแบบให้ขนตามันดูฟูขึ้นนะคะไล่ดั้งกันหน่อยเนาะแต่จะใช้เนื้อครีมจริงๆต้องใช้ก่อนด้วยแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรอันนี้คือ Maybelline ตัว Matte Pop Eye Stick เบอร์ 4 นะคะ เป็น Cinnamon Toast แต่มันมีความแบบสีน้ำตุนมาก ดิฉันก็จะปาดไปแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวทุกคน คือสงกรานต์เนี่ยโบ๊ะได้ ไม่ต้องกลัว โบ๊ะไปเลย เพราะอะไร เมื่อผ่านน้ำแล้ว มันจะจางลงนะ Pop Eye Stick อีกอันหนึ่งนะคะ เป็นเบอร์ 04 Moonlight นะคะ เมื่อกี้เป็นเบอร์ 04 Cinnamon Toast แต่อันนี้เป็น matte และอันนี้เป็น glitter นะคะ ลิปสติกก้อนที่เราลงแก้มนะคะ เมลินดา07โอ้ยสีแน่นมาก ชอบมาก แกฉันพูดตรงๆนะ ตอนนี้ฉันไม่มั่นใจเลยว่าเมคอัพฉันเนี่ยมันจะติดทนจริงๆหรือเปล่า แกฝากความหวังอะไรไว้กับฉัน เพราะว่าอะไร กูไม่ได้เล่นสงกรานต์มา 20 ปีแล้วมึงมาฝากความหวังอะไรไว้กับกู โอเค แก แกนี่คือหน้าที่โดนน้ำมานะคะ เป็นยังไงบ้างอะรู้สึกว่า ไอเนี่ยมัสคาร่ายังอยู่นะคะ โอเคอายไลเนอร์ก็ยังอยู่เนาะ แล้วก็แก้มก็อยู่เหมือนกัน ปากก็อยู่ ก็ถือว่าโอเควิกฉันเสียทรงไปแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนคิ้วนะคะ มันก็หายไปเนาะ เพราะว่าตัวเมเลสกามันไม่ได้กันน้ำนะคะ แต่ว่าไอ้พวกที่เป็นเส้นของทาง Brow It นะคะ อยู่ ฉะนั้นก็แนะนำให้เหมือนแบบใช้ Brow It ทั้งคิ้วไปเลยก็ได้นะคะ เป็นเส้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับตัวปาล์มที่จะมาพิสูจน์มาแต่งหน้ากันน้ำ นี่รู้สึกว่ารองพื้นนะคะยังอยู่ติดผิวค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยไอเนี่ยเมลินดาก็ยังอยู่ติดทนเห็นปะผิวยังอยู่ติดทน แก้มก็ยังอยู่ติดทนนะคะ ถือว่าดี แต่ปารู้สึกว่าถ้าเกิดจะไปเล่นสงกรานต์จริงๆอ่ะให้ใช้สีที่มันเยอะกว่านี้นิดนึง แก้มก็หนักๆไปได้เลยนะคะทุกคน ก็ถือว่ารองพื้นsolaกันน้ำได้ค่อนข้างดีนะคะ ลิปสติกของเมลินดาก็ดีเหมือนกันนะคะ Brow It ก็โอเค มาสคาร่านี่คือดีมากๆเลย กันน้ำเลยนะคะ ก็ตอนนี้แสบตามากเลยไม่ไหวแล้วทุกคน ไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันนี้คือหน้าหลังจากที่เราโดนน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปามไม่ได้มีการ ตบแป้งเพิ่มเติมนะคะ คือปามรู้สึกว่าตัวแป้งศิวนาน่าจะหายไปเนาะ แต่ก็เหลือนิดๆนิดหน่อยๆนะคะ แล้วก็รองพื้นยังอยู่ติดทนดีอยู่นะ รองพื้นsolaยังอยู่ติดทนดี ส่วนมาสคาร่าก็ยังอยู่บ้างนะคะ ส่วนอายไลเนอร์ของ Brow It คือรู้สึกว่ามันน่าจะหายไปค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ พอใช้ทิชชู่ซับออกนะคะ